ช่วงนี้ครับมาพูดคุยกันครับเรื่องของเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังว่ามีแนวโน้มและทิศทางเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนฤนาถและก็คุณทรงพลด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดรคะดรคะครึ่งปีแล้วเราผ่านมาเร็วมากเลยค่ะแล้วครึ่งปีหลังนี้เศรษฐกิจไทยมีทิศทางยังไงคะดรมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ เหมือนกับปีนี้เหมือนกับครึ่งปีแรก
ฮะ
ค่ะ
นะเพราะว่ามันยังไม่มีปัจจัยตัวแปรทางบวก
ฮะ
ใช่ไหมที่ผมบอกปัจจัยตัวแปร ทางบวกเนี่ย ก็คือเรื่องมาตรการที่ชัดๆจากภาครัฐออกมาใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกว่าจะมุ่งความหวังไปที่ ดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
ใช่ไหมดิจิทัลวอลเล็ตเราก็ยังไม่รู้ว่านายกเขาก็ยังบอกว่าออกแน่ออกแน่แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกได้จริงหรือเปล่าถึงออกได้จริงก็ต้องเป็นเนี่ยนะไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ตุลาพฤศจิกาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
นั้นมันก็ไม่มีปัจจัยอะไรก็เห็นแพลมว่าจะ เรื่องที่เราพูดกันเรื่องสภาพคล่องก็จะให้แบงก์ออมสินเนี่ยออกมาปล่อย ใช่ไหมออกมาปล่อยเห็นบอก ทีแรก 50,000 ล้านแล้วก็อีกแสนล้านอะไรเนี่ยแต่ว่าผมดูแล้วก็คงไม่ง่ายอ่ะเพราะว่าเขามีบสย.เข้ามาด้วยนี่
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ครับ
บริษัทอะไรสินทรัพย์ขนาดย่อมอะไรมา ท่านมันก็ต้องผ่านการกรองโดยเฉพาะให้แบงก์รัฐปล่อยเนี่ยผมเคยเป็นบอร์ด กรรมการของธนาคารของรัฐมาก่อนเนี่ยเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ปล่อยกันง่ายๆ นะครับทีนี้เรากลับมาดูภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันที่ผมบอกว่าเศรษฐกิจเราครึ่งปีหลังกับ ที่ผ่านมาเนี่ยมันคงไม่ต่างกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ
เศรษฐกิจของเราเนี่ยมันไปอิงกับ โลกเศรษฐกิจโลกใช่ไหมนี่โลกเขาไม่ฟื้นน่ะ
ค่ะ
นะหนึ่งก็ยูเครนก็ยังไม่จบ นะ ไอ้ทั้งยุโรปอเมริกาก็ พูดกันตรงไปตรงมาเหลือแต่กางเกงในแล้วอะนะ
อืม
อืม
ไปใส่ยิงกันใส่ส่งอาวุธไป
ครับ
support ทั้งรัสเซียก็เหมือนกันใช่ไหม มันก็เลยไปบั่นทอนกำลังซื้อในประเทศแล้ว แผลจากโควิดที่เพิ่งฟื้นตัวมาเจอเรื่องเศรษฐกิจมาเจอเรื่องโควิด แล้วก็มาเจอเรื่องอะไรอะสงครามไอ้
สงครามค่ะ
ทะเลจีนทะเลแดง
ครับ
ใช่ไหมไอ้อะไรฮามาสอิสราเอลอะไรพวกนี้เนี่ยเส้นทางเดินเรือมันก็เปลี่ยนไป ต้องไปอ้อมแหลมกุ๊บโป๊บใช้เวลาเดินทางเพิ่มอีกเท่าตัวเนี่ยมันก็ต้นทุนสินค้ามันก็แพงขึ้น การส่งออกก็ยากขึ้นเพราะว่าค่าระวางเรือที่ freight charge เนี่ยมันสูงขึ้น
ฮะ
ต้องเท่าไหร่ฮะเดือนนี้ขึ้นไปอีก 30% นะเดือนมิถุนายนเนี่ย ซึ่งปรับขึ้นไปอีก 30% มันก็เราส่งออกไปถึงว่าค่า freight ลูกค้าเป็นคนจ่ายแต่ว่ามันก็ไปบวกในราคาสินค้ามันก็ขายยาก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ไอ้เศรษฐกิจโลกที่มันซึมแบบนี้เนี่ยยุโรปก็โต 0.7% อเมริกาก็ มีสัญญาณฟื้นตัวแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะญี่ปุ่นเรียกก็ซึมมาตลอด จีนก็
ค่ะ
อะไรอ่ะป่วยจากไอ้เนะฮะไอ้ป่วยจากคล้ายๆถ้าเป็นบ้านเราเรียกต้มจากกุ้งไว้แล้วล่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมแต่จีนเนี่ยมันมีวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ กำลังซื้อ ก็น้อยคือทั้งหมดผมกำลังประมวลว่าลูกค้าเราไม่มีคือเมืองไทยเราเนี่ย คือคุณต้องไปดูก่อนนะถ้าส่งออกไม่ดีทุกอย่างจะไม่ดีหมดเพราะว่าส่งออกเนี่ย มันเป็นครึ่งหนึ่งนะอยู่ใน GDP เกือบ 60% ของ GDP แล้วมันก็มีอุตสาหกรรมนำเข้าเพื่อการส่งออกทั้งทางตรงทางอ้อมไปต่างๆพวกนี้เนี่ย นั่นเห็นว่าเครื่องจักรอุตสาหกรรมตอนนี้เดินอยู่แค่ 50-60% เองเพราะว่า
ครับ
เขามีไว้เพื่อการส่งออกเนี่ยพอส่งออกตัวเลขมันไม่ขยายตัว กำลังการผลิตก็เหลือจึงเป็นที่มาว่ามีข่าวว่าโรงงานปิดตัวกันเยอะแยะเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
ช่วง ปีครึ่งเนี่ย ปีที่แล้วทั้งปีบวกครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยรวมกันเนี่ยตัวเลขไปถึงเกือบ 2,000 โรงงานแล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
ปีครึ่งเนี่ยไอ้ที่คุณบอกว่า 1,700 อะไร ไม่ใช่นะตอนนี้เป็นจะ 2,000 ละ
ครับ
นะ 2,000 โรงงานเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ล้อเล่นนะเฉลี่ย ปี 67 เนี่ยนะครับแค่ 5 เดือนแรกเนี่ย567 โรงงาน
ครับเอ๊ะที่เขาปิดเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรครับ
นะ ปิดตัว ปิดตัวก็นี่ไงที่ผมบอกอะหนึ่งก็คือกำลังการผลิตมันอะไรนะฮะมันเหลือเยอะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ทุกคนก็อึดรอกันมาตั้งแต่โควิด
อืม
ใช่ไหมเพราะส่งออกมัน drop ไงฮะ
อืม
โตแค่ไม่ถึง 2% ใช่ไหม อันนี้อันดับหนึ่งว่าคุณก็แบกดอกเบี้ยแบกต้นทุนแบกค่าแรง
ครับ
สองก็คือสินค้าที่ผลิตของเราเนี่ย ที่เขาพูดกันก็คือสินค้ามันเป็นของยุคเก่ายุค
ฮะ
อืม
2.0 นะ
ค่ะ
ยานยนต์เนี่ยอุตสาหกรรมใหญ่ของเราตัวเลขการส่งออกก็หดตัวนะครับในประเทศรถยนต์หดตัวตั้ง
ฮะ
23% นะ คุณนึกภาพแล้วกันนะยอด
อืม
อืม
ขายอ่ะ ใช่ไหมมันก็เลยกระทบทั้งอุตสาหกรรม industry ของอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งเป็น1 ใน 5ของอุตสาหกรรมทั้งประเทศเลยนะใหญ่
ค่ะ
ครับ
มากนะ ใช่ไหมถ้าไม่นับน้ำมันนะ
ฮะ
ใช่ไหมมันใหญ่มากพอยานยนต์เนี่ยเขากระทบคือคุณหนึ่งคนซื้อน้อยแล้วก็เขาเจอเรื่อง EV ไงฮะ
อืม
EV เข้ามาที่บ้านเราเป็นฐานการผลิตของรถที่ใช้น้ำมันเรื่องน้ำมันฟอสซิลอ่ะ
ครับ ฮะ
เบนซินดีเซลอะไรทั้งหลายเนี่ยใช่ไหมคราวนี้ เราก็ปรับตัวช้าพอปรับตัวช้าเพราะว่าเราไปอิงกับค่ายญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นก็ช้าไง เขาก็ไปดันเรื่องไฮบริด
ฮะ
นะแต่ว่า EV มันมาแรงตอนนี้คุณดูสิคนซื้อรถใหม่เนี่ยมันเป็น EV ก็ส่วนใหญ่
อืมค่ะ
นะอันนี้ไอ้อุตสาหกรรมพวกนี้มันก็ drop ลงไอ้อุตสาหกรรมที่มันอยู่ในโซ่อุปทานเนี่ยเห็นไหมทำสปริงทำแหวนทำท่อไอเสียทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทยอยปิดตัว
อืม
นะครับใน5 ปีเนี่ยนะ จะมีเป็นพันโรงงานเลยนะที่กระทบอาจจะกระทบคนตั้ง
ฮะ
200,000 คนที่ท่านรัฐมนตรีแรงงานออกมาพูดเองนะ
ฮะ
ครับคนในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยจะกระทบตั้ง 200,000 คนอาจจะตกงานใช่ไหมอันนี้แล้วก็ในประเทศเราเนี่ยมันก็อยู่ได้ที่ ท่องเที่ยว นะท่องเที่ยวเราก็ต้องบอกว่าเราฟื้นตัวอย่างเป็นนัยยะปีนี้ยังคงได้นะ36 37 ล้านแต่ว่ามันยังไม่เหมือนเดิมนะไอ้เดิมของเราคือ40
ค่ะ
กว่าล้านคน
ฮะ
ใช่ไหมอันนี้เราต้องคิดว่ามันยังไม่ฟื้นตัวตั้งแต่ปี62 63นั่นน่ะหมายว่าเจอพิษโควิดเนี่ยผมถึงบอกว่าบาดแผลมันไม่จบไง
ฮะ
ที่ถามว่าทำไมอุตสาหกรรมมันปิดแต่นี่การลงทุนใหม่ๆเนี่ยเนื่องจากของเราเนี่ย ไอ้ช่วงเขาเปลี่ยนแปลงตรงรอยต่อเขาจะไปเทคโนโลยีใหม่ฮาร์ดไดรฟ์เขาจะไม่ใช้แล้วใช่ไหมอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยรถ EV จะมาเราก็มัวแต่มีกีฬาสีกันก็ใจกีฬาสีนะ
อืม ฮะฮะ ครับ
มีประท้วงกันรายวันคสช.เข้ามานะทั้งมีเลือกตั้งไม่เลือกตั้งอะไรก็8 ปีเนี่ยในช่วง20 ปี17 ปีก็แล้วกัน17 ปีที่ผ่านมาเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เรามีปัญหาตัวเองอ่ะ
ครับ
นึกออกไหมฮะ
ฮะ
ขณะที่โลกมัน change มันเปลี่ยนหมดสังคมสูงวัยก็เข้ามาแบบเงียบๆใช่ไหม แล้วก็เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนตอนนี้พูดกับ AI เนี่ยคุณไม่พูดว่า AI มันมาจริงๆแล้วเนี่ยคนอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคนเห่อ
ฮะ
EV แล้วเอ้าและอุตสาหกรรมไอ้ที่มันทำฟอสซิลรถน้ำมันพวกเนี้ย มีแรงงานตั้ง 5-6 แสนคนพวกเนี้ยคุณจะเอาเขาทิ้งไปที่ไหนมันไม่ง่ายนะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ก็คือทั้งผมประมวลทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็คือตรงนี้แหละที่คำถามว่าทำไมโรงงานทยอยปิดเพราะอุตสาหกรรมใหม่ๆเขาก็ไม่มา
อืม ครับ อืมเท่ากับว่า
นะครับถึงเมื่อการลงทุนปิดเชิญเลยครับ
ครับครับเท่ากับว่าตอนเรื่องของการที่โรงงานปิดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนี่มันเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจภายนอกก็คือว่าเศรษฐกิจโลกของเราใช่ไหมฮะไม่ได้เกิดจากภายในอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
มัน เกิดจากข้างนอกข้างในคือนอกก็คือลูกค้าไม่มีสตังค์
ครับ ฮะ
พูดง่ายๆศัพท์ชาวบ้านนะ ลูกค้าเราไม่มีสตังค์เพราะว่าเขามีความขัดแย้งในภูมิภาคมี
ครับ
เศรษฐกิจมีอะไรเนี่ยใช่ไหมอันนี้กำลังซื้อก็หายไป ใช่ไหมในประเทศเราเองเนี่ยเราไม่ปรับตัวไง
อืม
ใช่ไหมเพราะมันก็พัวพันกันพอส่งออกน้อยคนก็รายได้น้อยแรงงานก็ไม่มี overtime ก็ทุกอย่างมันก็เลยทำให้การบริโภคเนี่ยมัน ก็ลดลง นะและปัจจัยภายในก็คือว่า เรายังเป็นอุตสาหกรรมเก่าอยู่การลงทุนใหม่ๆ ก็ไม่มาและเราก็การลงทุนใหม่ๆเขาก็ไม่ใช่คน
ครับ
ทีนี้อุตสาหกรรมเราเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่เรียกยุค 2.0 ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
อุตสาหกรรมพวกนี้มันแข่งขันไม่ได้หลายๆอย่างมันล้าสมัยที่เราพูดกันเนี่ยนะอะไรอะฮาร์ดดิสก์รถ ใช้พลังน้ำมันนะแล้วก็แผงวงจรไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันไปเซมิคอนดักเตอร์มันไป
ฮะ
AI เป็นอะไรต่างๆแต่ว่าของเราเนี่ยมันยังติดอยู่ในแบบเก่าๆอันนี้
อืม
อืม
เป็นปัญหาภายในของเรา
ค่ะ
ครับ
แล้ว17 ปีเนี่ยมันแทบจะไม่แก้ไข
ครับอ๋อเท่ากับว่าเราจะต้องเน้นเรื่องของการพัฒนาคนแล้วก็ทรัพยากรบุคคลแล้วก็โครงสร้างต่างๆให้รองรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมครับ
นะครับ อันนั้นมันยาว
ฮะ
สั้นๆคุณจะให้ออกซิเจนยังไงคนมันจะตายอ่ะ
ฮะ
อืม
อืม
ก็มันสัญญาณมันก็บอกแล้วปิดโรงงานไปได้เกือบ 2,000 โรงแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
ครับ
คุณจะให้ออกซิเจนออกซิเจนอย่าให้ตายคือออกซิเจนอันดับแรกก็คือว่าให้มันมีกำลังซื้อผมก็พูดมาอย่างเงี้ยมาทุกเวทีก็คือว่า
ฮะ
มันต้องใส่ตังค์ใส่มือเป็นรอดิจิตอลมาอีกนาน
ครับ อืม
อืมค่ะ
ใช่ไหมเอาตังค์ใส่มือเขาเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็แต่ที่มันเร็วๆ quick win นะ มันใส่ออกซิเจนแล้วก็สถานประกอบการเนี่ยพวกนายจ้างทั้งหลายเนี่ยคนไหนที่เขาพอไปได้เงินมันต้องถึงนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
มันต้องมีกองทุน นะต้องมี fund มีกองทุนเข้ามา
อืม
รัฐบาลต้องกองทุนตะกี่หมื่นล้านอะไรต่างๆเนี่ยเอาเงินใส่ผมยังพูดนะเสียดายนะ
ฮะ
500,000 ล้านเนี่ยจริงๆเรามากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมว่า นะกระตุ้นทั้งสภาพคล่องทั้งอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย มัน จะต่อยอดได้มากกว่าแต่เอาละจะทำเงินมันก็คนเราได้10,000มันก็เหมือนถูกลอตเตอรี่ทั้งประเทศอ่ะ
ฮะ
อืม
นะแต่ว่ามัน เงินมันจะใช้ได้ยังไงยังไม่รู้นะเป็นเงินดิจิตอลใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วฝากบอกไปด้วยตอนนี้เราจะให้เฉพาะคนที่อยู่ในหลักฐานภาษี มันก็ไม่ชาวบ้านมันก็ไม่ได้อานิสงส์ไงพวกแม่ค้าหาบเร่แผงลอยมันก็จะกลายเป็นพวก convenience store รายใหญ่ๆพอได้ตังมาก็ไปช้อปปิ้งใน convenience store ร้านเนี่ยร้าน modern trade ทั้งหลายเนี่ย
ฮะ
เงินไม่หมุนเวียนผมว่าไหนๆจะให้แล้วเนี่ยหลับหูหลับตาเลยครับให้ไปเถอะ
อืม
ให้ซื้อที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
นั่นในระบบภาษีนอกภาษีอะไร ใช่ใช่แต่ถูกแล้วที่ว่าไอ้สินค้าฟุ่มเฟือยอิเล็กทรอนิกส์ที่เราต้องนำเข้าพวกนี้ไม่ควรจะใช้
ครับ
อืม
นะ
อืม
ที่เราต้องนำเข้าแล้วเราก็ไม่ได้ผลิตเอง
ครับอันนี้คือออกซิเจนต้องให้ก่อนมันได้ฟื้น
ค่ะ
อืม
ส่วนไอ้จะทำอะไรที่หลังที่คุณทรงพลพูดเมื่อกี้เนี่ยก็ทำไปดีทั้งนั้นน่ะแต่ไอ้ตรงนั้นเนี่ยถ้ามันตายก่อนแล้วคุณจะไปให้ยาอะไรเขาอ่ะ
อาครับ
จริงไหม จริงไหมฮะยาดีแค่ไหนมันตายแล้วอ่ะเฮ้ยพอมันพองาบพงาบอย่างเราตอนเนี้ยส่วนมันคือสภาพคล่องฮะ
ฮะ ฮะ ครับ
ตอนนี้ธุรกิจเนี่ยสภาพคล่องแย่มากเพราะแบงก์เขาระวังตัว
อืม
NPL เป็นหลักล้านล้านนะ
ครับ
ใช่ไหมสินเชื่อบ้านก็ไม่ปล่อยรถยนต์ก็โอ้โหใช่ไหมมันประดังบทบัตรเครดิตอะไรรัฐ แบงก์เขาไม่ปล่อยเขา play safe ก็ถูกต้องแล้วอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าออกซิเจนเนี่ยสำคัญก็คือว่าสภาพคล่องอัดก็ก่อนส่วนไอ้โครงการอะไรจะทำก็ทำไปแล้วดิจิตอลถ้าจะออกมาจริงอย่างที่ผมบอกอ่ะหลับหูหลับตาเลยครับ จะให้ก็ให้ไปเลย
ครับ
ค่ะ
ครับนี่คือเรื่องของเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังนะฮะท้ายนี้ครับ ดรมีอะไรจะฝากถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับเรื่องของเศรษฐกิจในระยะนี้แล้วก็สิ่งที่จะต้องระมัดระวัง
ครับ ก็ระวังใช้จ่าย
ครับ
พอคุณระวังใช้จ่ายก็ไม่ใช้จ่ายใช่ไหมแต่ถ้าฝากก็ต้องฝากว่าต้องระวังการใช้จ่ายเพราะรอบนี้เนี่ยโดยเฉพาะมื้อเงินเดือนเนี่ยนะครับถ้ามีงานอยู่แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไปเพราะว่าเศรษฐกิจจะซึมอย่างเงี้ยไปจนถึงปีหน้าเป็นอย่างน้อยที่สุด
ครับ
นะครับก็ฝากไปเท่านี้แหละครับคนมีงานทำก็ดีแล้ว
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คนที่ใช้จ่ายเงินจะไปทำอะไรจะไปเที่ยวเตะอะไรก็เก็บเงินไว้บ้าง
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะดรธนิตโสรัตน์ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับนี่คือเศรษฐกิจครึ่งปีหลังนะครับของประเทศไทยนะครับก็ได้วิเคราะห์กันออกมาเรื่องของ
อืม
แนวทางและก็นโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ฉายภาพให้เห็นนะครับสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทย